ความเดิมตอนที่แล้ว
ให้สายตา kyoko หันไปหามัน อู้ไปโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวมันน่ากลัวโอ้โหเอาจริงเหรอเอาตะฮะ What the fuck
และเรื่องราวก็ยังคงดำเนินต่อไป
kyoko ข้ามร่างของมิฟิวหยิบมือถือขึ้นมาบนโต๊ะแล้วเมื่อเธอปลดล็อกนี่ไงปลดล็อกได้ด้วยเช่นกันแปลว่าแม้แต่ตอนนี้มันก็เดียวกันเนาะเป็นร่างแยกไปเรื่อยๆแหละ น่าใช่แล้ว มีแสงที่เย็นเยือกสาดไปที่หน้าของ kyoko เดี๋ยวจะ confirm ข้อมูลได้เรียบร้อยแล้วเธอก็หยิบมือถือนั้นไปด้วยแล้วก็จากอพาร์ตเมนต์ของมิฟิวมา จบแค่นี้เลยเนาะของมิฟิวนี่คือ <laughs> บทแค่มาตายแล้วอิโซเข้าไปในป่าลึกล้อมไปด้วยบรรยากาศวิวที่ดูน่าหลงไหลแต่ต้นไม้นับไม่ถ้วนที่กำลังจะตกดินในทิศตะวันตกอ่ะเดี๋ยวถึงช่วงค่ำก็จริงนะแต่ว่าแสงที่ผ่านต้นไม้มันน้อยมากเลยก็เลยเหมือนกับอารมณ์มือล่องหนที่คอยเล่นกับเขากว่าไปทำให้บรรยากาศในป่านี้ค่อนข้างที่จะน่ากลัวด้วยเช่นกันนะ ข้างหน้านี้ไม่ไกลจะได้รู้เส้นทางไปสู่โลกหน้านะ แม้เขาเพิ่งมาเจ็บจากอาการแผลที่โดนแทงก็ตามแต่โชคดีที่ไม่แทงจุดที่สำคัญนะหรือแต่ดูแลฉุกเฉินแล้วก็พักผ่อนเต็มที่แล้วมันก็ไม่ทำให้เขาช้าลงกว่าเดิมด้วย แล้วเพื่อนมาปะจัวไปไม่มาแล้วจุดคือหนีมาดีๆไปอ๋อมืดนี่คือ ก่อนที่ชิโร่จะได้หยิบมันขึ้นมาเดี๋ยวผมไม่อ่านเลยมันบินเอานก พาไปอะไรวะเนี่ยไอ้บ้านกเอามาพี่ไปเช็ดแผนที่ที่ทิ้งไว้เนาะนกไปเช็ดบินกลับมาด้วย แต่ไปไม่ได้ไกลมากเนาะต้องรีบจับมาให้ได้เดี๋ยวข้างบนเนี่ย What the fuck อ่ะ นี่คืออะไรให้เชื่อมให้ครบเหรออ๋อให้เชื่อมเส้นได้หมดนะผมว่า อ่าฮะนี่ไงแต่ที่ไม่ทับอันเดิมโอเคเก็ตแล้วก็คือต้อง อย่างนี้น่าจะได้อยู่อ่า แล้วมันเกี่ยวอะไรตรงนี้ แล้วไง What the fuck puzzle นี่คือแล้วเนี่ย อ่าหลักที่ผมเคยเจอก็คือหามุมเนาะอันนี้มุมเลขคี่อ่ะก่อนนะแต่มันไม่มีรอบนี้มันมีสี่เนาะทุกอันโยงเป็นสี่ทิศหมดเลยเพราะว่า อะไรก็ได้ให้ทายใช่ไหม เดี๋ยวตรงพวกเนี้ย อย่างเงี้ยผมเนี่ยได้โอเคได้แต่ว่าต้อง อ๋อเอาเนี่ยได้เลยโอเคต้องวนอีกทีหนึ่ง <laughs> อ่ะเป็นไงได้อยู่ มันไม่สูงเรื่อยๆเลยเว้ย สี่กับสองเนาะโอเคส่วนใหญ่เป็นสี่กับสอง ก็หลักคือพวกนี้แหละไปอย่างนี้แล้วก็วนไปเรื่อยๆให้ครบ โอเคอันนี้ ก็เก็บอันนั้นไว้น่าจะได้อยู่ผมว่าใช่ไหม ถ้าเกิดอันนี้ต่อเอ่อ ได้แหละวนอย่างนี้นะก่อนแล้วก็ไปนี่ไงวนรอบนอกแล้วก็ค่อยเข้าใน อ่า ฮึบ เอานกอ๋อเอาแรคคูน <laughs> แรคคูนมาไงครับเนี่ยอ๋อคือเมื่อกี้เราทำการเพิ่มใยมุมเนาะกว่าเดิม จับนกในใยมุมได้แล้วแล้วคุณโดดออกมาแล้วก็จับนกเฉยด้วยแล้วคุณอยากกินนกเหรอ มันก็เลยหายไปด้วยเช่นกันให้ตายสิ The Leopard Cat แมวลายและคุณก็ไปเนาะ ซ่อนอยู่ต้นไม้ปกติก็ไปเนาะพงกันแล้วไปหาที่นั่นดีกว่า น้องดูเกาะเต็มที่เลย โอ้ my god เห็นภาพนี้ด้วยน่ารักใช่ เนี่ยรูนี่ปะดูต้นไม้ มีรูหนึ่งแต่ไม่ได้มีอันนี้ไม่มีรู ไม่มีขวอ๋อต้องผ่าต้นไม้เหรอ ทำไมอย่าฆ่าน้องอุ้ยนี่คือศพอะไรวะเนี่ย ศพใคร โทษทีนะแกต้องขอเชือกหน่อยนะกันนะขอโทษด้วยขอยืมเชือกโอ้ my god โอ้นี่แหละ เหมือนจะมีเข็ม What the fuck แล้วก็เชือกศพไม่แห่เนาะไม่แห่แหละเป็นแค่ศพเฉยๆเอาหาศพหาด้วย โดหมดเนาะโอเคขวานหยิบได้ มีของของนี่คือเตรียมพร้อมหมดเลยเนี่ย แบบตั้งไว้แบบคนเราคนเข้ามาใช้เนาะโอเคอะไรวะเนี่ยเยอะแล้วคุณเนี่ยนะคุณจะ flintstone ด้วยโอ้ my god และคุณนัง น่ารักอ่ะมีหินเดี๋ยวปาหินนะแกไม่เอาดูหน้าน้องเนี่ยน้อง happy มาเลยเย้ได้เขาเนี่ยนะ อุ้ยรูนี่เลยมีหนอนอ๋อต้องใช้หนอนเนาะจับหนอนนี่ตำแหน่งที่มันผุดขึ้นมาเรื่อยๆต้องขวางทางที่มันโผล่มาเนาะ อ่า เราหยิบได้ปะเนี่ยได้อยู่โอเคปึ๊บ ปึ๊บ แล้ว อ๋อมันงอกเพิ่มไว้ observe มุมมองปิดให้ถูกต้อง ฮะ ก็ต้องการอีกหินหนึ่งปะ เพราะมันก็น่าจะมีไปเรื่อยๆเดีย What the fuck ยังไงวะ เอ่อ อ๋ออ๋อ ก็แค่อ๋อกดทับตอนที่มันผมคล้ายๆแม็กโมวะผมว่าตีตัวตุ่นอะ มั้งไม่รู้เหมือนกัน น่า happy มาเลย ยิ้มแป้นเชยมีถ้ำเหรอ ที่มีอันตรายอ๋อ อ่ะแล้วทำไมจบทันทีเลยวะ ผมก็แค่กดเฉยๆดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง <laughs> จ้าเอน้อง มีคนโผล่หน้าใหม่ด้วยน่ารัก อ่ารอบนี้ก็คือมีเนี่ยของพร้อมแล้วใช้ตัดไม้ตัดไอ้เมื่อกี้ได้เนาะ ตัดไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยหาทีล่อและคุณนะผม โอ้นี่มีอะไรตรงนี้ อ๋อตกปลาได้เหรอตรงอ๋อต้องการเนี่ยเซตเมื่อกี้เนี่ยใช่ไหม Fishing Rod ต้องใช้ตะขอบูแล้วก็เชือกแล้วก็เหยื่อล่อก็คือตอนนี้ใช้เชือกใส่ปากได้แล้วก็เหยื่อล่อได้เหลือแค่ ไอ้แท่งไม้หัวเนาะก็คือเนี่ยตรงเนี้ยแบมบูเนี่ยใช้ตรงนี้ กดจังหวะเนาะ โอเคปึกหนึ่งทีเป็นกองเลย ได้รูปไม้อีกแล้วอ่ะ ตึงโลกตีกลองฮึบโอเคไวเลยก็ได้ เรียบร้อยปะ หยิบมาปะกองไม้เป็นกองฟืนไฟเลย เพื่อล่อธนุกิแล้วเอาไปเลยกันเนี่ยต้องจุดไฟนะ แล้วก็วิเคราะห์ที่ใช้อะได้ไม้ปะอ๋อผมกด auto เหรอไม่ตรงนี้มันโดนเฉยเลย auto เนี่ย ไม่ได้ใกล้นะ อืมอ๋อ get แล้วหมายถึงหลอมที่ว่าหมายถึงว่าจุดไฟปั๊บแล้วก็เอาไอ้เข็มมาแก้หลอมให้มันงอได้ไงงอเป็นตัวตะขอเกี่ยวเบ็ดแทนได้ อ๋อต้องขันเนี่ยแบมบูโอเค อยู่สุดเลยก็ว่าอยู่ มันเมื่อกี้ไม่สังเกตตอนนี้ไปสุดแล้วมันจะมีไม้ไผ่ ก็มีแท่งไม้ไผ่ทำเนี่ย <laughs> อ่าฮะ ตกปลาจริงจังเว้ยเห็นนะ เมื่อกี้เรายังไม่ได้เล็งตำแหน่งนะ อ๋อเล็ง auto นะเล็ง auto แล้วเราดึง <laughs> พวกนี้มันต้องดูไหมเนี่ย มีซ้ายมีขวา What the fuck สอนเล่นก่อนนะ คลิกที่หน้าจอ Keep the buoy <laughs> inside the moving frame คือต้องนะ Progress bar at the bottom เต็มแล้วตกปลาได้ moving frame หมายถึงว่า ยังไงนะ ไม่เข้าใจ มัน อ๋อ get แล้ว get แล้วโอเคโอเค อ๋อ คือเรากด get แล้ว get แล้วอ๋อ ไม่เกี่ยวกับปลาที่เห็นเนาะ ก็ว่าอยู่ แค่บวยที่ว่ามันถึงว่าตรงโหมันไม่ง่ายนะมันมันยากกว่าที่คิดเยอะเลย ตรงไอ้หลอดนี่เนี่ย ตัว คลิกข้างขวา อ๋อผม get แรกผมต้องครับ ไอ้ที่ตกปลาก็ตกปลามันล่อและคุณเองก็ว่าอยู่ อ่ะได้ปลาแล้ว แล้วค่อยปิ้งปลา อ๋อ เรียบร้อยแล้ว รอแล้วคุณออกจากรูดีกว่าเนาะ อ่ะได้ปลาทอดเนี่ยใช่ไหม หรือเปล่าวะ คิดว่าใช่แหละ เกมไม่ได้บอกชัดเจนว่าเราปิ้งปลาหรือเปล่าแต่น่าใช่นะโอเค และคุณเอาปลามาแล้วกินนะกินอุ้ยอะไรอ๋อวางตรงนี้นะ แป๊บ นั่งนี่ อ้าวหายมันตัวละครเราบังอ่ะ เศร้า เออส่วนเดียวเหรอแผนที่แล้วที่เหลือล่ะ มีโอ้ไม่ก็กระโหลกก็คือน่าจะหลักๆถ้ามีทางแยกตรงเนี้ยซ้ายขวาให้เราไปขวานะซ้ายคือตาย สินะ อันนี้ถึงแล้ว ลง ขวาเมื่อกี้ตามแผนที่มัน ตันนะแต่เราไปได้ไหมผมว่า ลองดูเผื่อน่าสนใจอ้อมแค่ตัน <laughs> ลงเฉยๆนะแค่นี้เหรอ แล้วมันมาตายเพราะว่าแยกซ้ายขวาเนี่ยนะอ้อแผนที่เพิ่มด้วย แผนที่เพิ่ม อ้อขวาตันเนาะโอเคลงต่อแล้วก็อืม แล้วก็ค่อยขวา <laughs> ทางมันเยอะ สินะ แล้วก็ลงนี้อืม แต่ดูก็ง่ายๆแหละ <laughs> ไม่ยากนะโอเคมันแค่ต้องหาแผนที่เจอก็พอแล้ว แล้วขึ้นตรงนี้ ที่สาม ต่อเลยนะต่อชิ้นส่วนแผนที่เรื่อย ก็คือขึ้นต่อขึ้นแล้วก็ขวาแล้วก็ขึ้นอืม เริ่มยากแล้วเริ่มยากแล้ว โอ้อะไรอ้าวผมลืมไปว่าต้องขึ้นต่อ ไม่นะตกเหวแล้วเอือ Fell off the cliff คือแค่ไปผิดทางก็ตกเหวทันทีเลยนะผมอ๋อเดี๋ยวนะผมเข้าใจแล้ว อ๋อ ก็คือเมื่อกี้ไปขวามันตายไงนึกออกปะเราต้องเนี่ยอันนี้อันเก่าเนาะเราต้องตอนนี้อยู่นี่นะไปวิ่งไปขวาตายเราต้องกลับมาเนี่ยแล้วก็ขึ้นตรงนี้ไงตรงนี้มันขาดเพราะ <laughs> เกมมันหลอกได้เก่งกันนะออกมาเราเลยไปวิ่งไปต่อขวามันเลยตายข้างบนนี้ไปไม่ได้ โอ้แผนที่มันมีหน้าล่ะทำให้แบบเราต้องมาเก็บซ้ำแล้วก็ ให้หลอกให้เราไปต่อเพราะนึกว่าไปเชื่อมนิดนึงทางทางเก่าอืม โอเคเดี๋ยวนะตรงนี้มันจะเริ่มเนี่ยถ้าไปอันตรงนี้มันตายเนาะใช่ไหมต้องขึ้นนี่แหละขึ้นตรงนี้เนาะใช่ไหมขึ้นอันแรกที่ขึ้นได้แล้วก็ขึ้นมือสองแล้วขวาขึ้นใช่ไหม ขึ้นนี้สองครั้งหืม แล้วก็นี้ ถึงตรงเนี่ย อันนี้เนาะขวาขึ้นขวาขวาขึ้นขึ้น ฮู้ ขวา ขึ้น แล้วก็ขวา อันนี้ยังขึ้นต่อนะไปต่อขวาสุดแล้วขึ้นขึ้นนะโอเค ถูกคือจุดที่เอ mark พวกนี้คือไม่ใช่ที่หมายแต่เป็นจุดแผนที่ที่ทิ้งไว้ไงหลอกให้เราเสี่ยงตายได้ โคตรร้าย โชคดีที่หนีจากของกดมาได้นะ ในสุดในสุดถึงซุ้มประตูโทริอินะที่สีมันเริ่มจางไปแล้วด้วยอิสโตเงยหน้ามองและจ้องไป รู้สึกความไม่สบายใจออกมาในหัวใจเขาได้ด้วยเช่นกัน ถ้ากลางความเงียบงันนี้ เงียบจนเกิดได้ยินเสียงหัวใจเต้นด้วยซ้ำนะเสียงผู้หญิงค่อยๆดังออกมาจากความเงียบด้วย นี่แต่ผู้หญิงดังออกมาจากความเงียบนี้ด้วยเช่นกัน เงา kyoko แล้ว สหายนักสืบเอ๋ย มาชอบที่คิดนายรู้เปล่า สมองนายเน่าไปแล้วหรือว่าขานายมีปัญหากันแน่ให้ตายสิ ฮิโซหันกลับไปแต่เห็นร่างที่เขาไม่คาดคิดด้วย kyoko เหรองั้นเธอกันแน่วะเนี่ย ความจากมิฟูนี่หว่า kyoko หยิบมือถือที่ไม่ใช่ของเธอขึ้นมา มุมปากยังคงยิ้มแบบเดิม ยิ้มแบบไม่ใช่ยิ้มเลยด้วยกว่าไปนะสยะยิ้มเหลือเกิน ให้ตายสิคิดไม่ออกนาย นี่เธอฆ่าเจ้าของที่เหรอเนี่ยโสความหลอกฉันเหรอ หรือร่วมมือแต่แรกกันแน่ว่าให้ตายสิ ก็ถูกครึ่งนึงแหละวิญญาณแต่ละวิญญาณเหมือนใครแต่แกพวกนั้นแล้วฉันเป็นร่างที่ค่อนข้างที่จะแข่งกับตัวด้วยนะ แล้วเธอจะทำให้ฉันเชื่อได้ไงกันแน่ว่า จะต้องรอฉันได้ล่ะจะเอาอะไรไม่ได้เป็นกันแน่ฮะเธอ ร่องรอยเหรอแล้วทำไมให้ฉันขอไปล่ะ ฉันออกมาแล้วแต่ถ้าเกิดฉันไม่ได้ข้อมูลที่มีค่าแล้วก็ ก็จะหนีไปได้อิสระนะแกรู้เปล่า ว่าไงจะตกลงกันแม่คุณ kyoko คามิชิโร่ ชิโร่ยังคงจ้องไปที่ kyoko ไม่วางตา ไม่ชัวร์ kyoko เชื่อผู้ของเขาไหมแต่ว่าเขาทำได้แค่ขู่โดยที่ไม่มีอะไรด้วยซ้ำ <laughs> ต้องลองเสี่ยงขู่นะ แวะผ่านไปได้ความเงียบอีกครั้งนะ kyoko ดูท่าทีไม่เชื่อชิโร่เท่าไหร่นะด้วยเช่นกันแค่แต่คอยมองเขาเงียบๆไม่เห็นสีหน้าเปลี่ยนไปเลยด้วยซ้ำอ่ะ แล้วจู่ๆชิโร่ก็ถามคำถามที่ไม่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นี้ขึ้นมา kyoko เธอเป็นใครกันแน่วะเนี่ย คำถามที่แปลกได้เหมือนกับระเบิดที่ถูกปาไปหาทันทีแบบกระทันหันนะทำให้สถานการณ์เปลี่ยนไปทันทีเลยด้วยเช่นกัน สีหน้าของ kyoko เปลี่ยนไปนิดหน่อยเธอตกในปัญหาบางอย่างตอนนี้เธอถูกถามถามอย่างนี้ด้วย ในสถานการณ์นี้แล้วคันหรือว่าฉันเป็นใครกันแน่ ตอบเธอมันเป็นทั้งคำถามและปริศนาพร้อมกันเลยด้วยอ่ะ แล้วเธอมีตัวตนเพื่ออะไรกันแน่วะเนี่ยเพื่อฆ่าคนเหรอ คอทน kyoko กำลังเริ่มหมดไปนะ เธอไม่ยิ้มอีกแล้วด้วยเช่นกัน เพื่อให้เห็นสีหน้าเย็นชาเย็นเยือกเต็มที่ด้วย คุณนักสืบฉันไม่มาจะมาเล่นปรัชญากับนายนะฉันจะสิ่งที่ต้องการได้ไงตอนนี้เดี๋ยวนี้เลยนะโอเคไหม บอกเธอมาก่อนสิวะ จริงด้วยฉันตะโกนดังกันไปนะแกเสียงฉันก็เลยเริ่มแหบแล้วเนี่ยไม้กล้าสิใจมา <laughs> หลอกให้มาโดนแทงอยู่เนี่ย ตอนนี้ที่เสียงกิ่งไม้หักดังขึ้นมา และเหลือแต่กิ่งไม้หักไว้ชิสโดหันไปทางนั้นเห็นโชตะวิ่งไปหาเขาฮะเดี๋ยวนะโชตะวิ่งมา kyoko ไม่รอดแล้วดึงมีดออกมาแล้วพยายามจ้องแทงไปที่เขากะจะจัดการจบเรื่องนี้อย่างชัดเจนตรงๆเลยนะ แต่นั่นไงโชตะโดนแทนเนาะโอเค โชตะพุ่งเข้าไปหาชิโนะ เขาเห็นมีดในมือ kyoko ช่วงพริบตานั่นเองที่เขากอดชิสโตไว้ และสับตำแหน่งกับชิสโตเพื่อขวางทางมีดไว้นั่นเอง การลงมือของ kyoko นั้น รวดเร็วและโหดร้ายมากเธอดันชิโนะออกไปแล้ววิ่งไปจ่อที่คอของโชตะ แกเป็นได้ ตัวกันเพิ่มเฉยเลยสิ่งนี้เหรอที่แกเรียกว่าแมวอ่ะ ลองตัวฉันนะแก ไปเข้าไปนะเว้ยเขาไม่เกี่ยวเรื่องนี้ ฉันดีให้ข้อมูลที่ดีกว่านี้นะรู้เปล่า ข้อมูลที่แมวก็ไร้ค่าด้วยซ้ำรู้ไหม คิดต่อฉันเลยแน่ฮะเธอแกคิดว่าฉันไม่กล้าฆ่าเขาหรอ เธอแค่มันแค่นิดเดียว ปลายใบมีดก็จ่อไปที่คอของซากุไรทำให้เลือดออกด้วยซ้ำ แต่ตาของชิชิโนะเบิกกว้างมากหัวใจของเขาเต้นอย่างเจ็บปวดมากๆเลยด้วยเช่นกันเขาไม่อยากเสียเขาไม่อยากเสียใครไปอีกแล้วในที่สุดเขาก็ สูดหายใจเข้าลึกๆแล้วก็หลับตาลง มีของจะให้นะ เขาหยิบมือถือออกมาจากกระเป๋าเขา มือถือที่เชื่อมต่อหลักฐานน้ำรอยน้ำไม่ถ้วนและความลับมากมายและปาไปทาง kyoko kyoko ได้หยิบมือถือขึ้นมาด้วยมือข้างหนึ่งและเห็นเสียยิ้มที่มุมปากเธอ เออถ้าแค่นายทำตัวเชื่องอย่างนี้ตั้งแต่แรกก็ดีนะนักสืบหนุ่มเอ๋ย อย่างก็ตามเธอยิ้มทันทีนะมือของเธอใช้แรงมหาศาลมีดปาดเหมือนกับเคียวยมทูต ไปที่คอโชตะจนเปิดอ้าออกมาเลือดสาดกระจายชิบหายตายดี โอ้ my god ลาก่อนนะคุณนักสืบเอ๋ย สุดท้ายจะเสียก็เสีย <laughs> ตายห่าหมดเลยเนี่ย kyoko ผลักตัวโชตะไปหาชิโนะ จับมือถือเธอไว้เพราะหัวเราะเย็นชาและจากไป ฮิสโตรีบไปคว้าตัวโชตะที่ร่วงมา มือเขาพยายามกดเลือดที่คอไว้ด้วยเช่นกัน โชตะโชตะอย่าตายนะ เดี๋ยวหมอจะมาช่วยแล้วนะรู้เปล่า นิ้วชิโนะสั่นมากครั้งนี้กำลังกดมือถืออยู่โทรเลขหนึ่งหนึ่งเก้าแต่ว่าเขาเคยเป็นตำรวจมาก่อนก็เลยรู้ว่าแผลเนี่ยตัดไปโดนเส้นเลือดใหญ่ได้เช่นกันนะ คง ไม่ทันแล้วด้วยเช่นกันน่ะ อันนี้มือถือใครเจ้าไปนะ มือถือโชตาปะเพราะว่ามือถือเราให้ kyoko ไปแล้วเนาะแล้วโทรไปแจ้งแล้วปั๊บเขากอดโชตาไว้ ที่อุณหภูมิร่างกายเริ่มต่ำลงกว่าเดิมน้ำตาคลอเบ้าด้วยเช่นกันนะ ครั้งนี้ต้องหาเธอให้เจอนะเพื่อน ถึงแม้สายตาของโชตาจะเต็มไปด้วยน้ำตาและความกลัวตาม แต่มีแรงพูดคำท้ายได้ด้วยนะ โอเคนะโหชุดหมอมาเต็มมาแบบไว้อะไรด้วยผ่านไปพักหนึ่งที่หมอมาถึงแล้วอย่ารีบร้อนเสียงฝีเท้าเขาและบทสนทนามากมายเป็นเสียงที่ได้ยินห่างไกลจากชิโร่มากๆเลยนะ เขาเลยต้องไปที่ตาของซากุไร เป็นพยานรู้เห็นว่าสายตาที่เคยเจิดจ้าของเขานั้นตอนนี้ก็ เลือนหายไปแล้วกับความตายนี้ หมอประกาศว่าโชตะจากไปแล้วฮิสโน ถูกพาไปหาตำรวจเพื่อบันทึกให้ปากคำ ตอนนี้เขาถึงสถานีตำรวจแล้วก็มืดแล้วนะ แต่กับชิสโนเต็มไปด้วยความโกลาหลและความสับสนด้วย ไปที่ป่าเอากี่ครั้งหนึ่งนะความคิดของเขาแล่นเข้ามาในหัวนี้ ชิสโนเดินขึ้นเป็นภูเขาอีกครั้งหนึ่งกับศพที่เดินได้ เดินกลับมาหาจุดเกิดเหตุเนาะ ไม่ช้าเขาก็มาถึงที่ป่าเดียวกันที่ศาลเจ้าโทริอิเคยตั้งอยู่นั่นเองประตูไปสู่อีกโลกหนึ่งนะ แต่ไม่ใช่ตอนเย็นไปใต้แสงอาทิตย์นะ มีประตูขนาดใหญ่ที่เขาไม่เห็นมาก่อนด้วยซ้ำนะประตูใหม่นะประตูไม้ ที่มีรอยแตกแล้วก็มีมอสขึ้นมาด้วยเช่นกัน เป็นตึกที่ดูไม่น่ามีตัวตนความจริงโลกนี้ด้วยซ้ำเลยนะ อ๋อตู้ไม้ที่อาจจะเป็นจุดที่ฟูยุให้นัดเจอเนาะอาจจะเป็นคำใบ้เพื่อแลกกับแมวแล้วให้ทาย เขาเงยหน้ามองไปตรงประตูนั้น มันดูยิ่งใหญ่น่าเหลือเชื่อผมกินทุกอย่างด้วยซ้ำเลยนะ เขารู้สึกเจ็บปวดไปถึงน่องเขามือเขาเอื้อมไปที่กระเป๋าตังค์ รู้สึกกุญแจที่เขาได้มาจากร้านทำนายดวงกุญแจนกเหรอ ไขที่นี่ได้เหรอตอนนั้นเองที่มือเขาเหมือนลุกเป็นไฟนะกุญแจเนี่ย มีพลังปริศนาไม่อยากจริงด้วยที่เชื่อมโยงกับประตูนี้ด้วยเช่นกันน่ะ รู้สึกถึงสายลมที่พัดผ่านช่องประตูนั้นไป มีกลิ่นปริศนา ช่วยออกมา เหมือนที่ฝั่งของประตูนี้มีคนบางอย่างที่รอคอยตามหาอยู่นั่นเองด้วยแต่เขาเต้นเป็นจังหวะนะ มันเป็นไปด้วยความกลัวแล้วก็ ความรู้สึกประหม่ามากมายในอกของเขา เขาถึงจะเข้าลึกๆคว้ากุญแจนั้นไว้แน่นเพื่อเตรียมเผชิญหน้ากับอีกโลกหนึ่งด้วย เตรียมพร้อมไป ข้ามมิติ <laughs> ยังเงาเงามีคนตายมากมายโอ้ประตูนี่เหรอใหญ่จริงจังกุญแจลอยได้ด้วยกุญแจผีสิง อ่ะยื่นไปข้างหน้าไม่ไขทีนะไขแค่คือสไลด์หายไป มีช่องไข อ่ะ โอ้โอ้ my god เพื่อนที่จากไปมาผลักให้ช่วยเหลือด้วยไปไปด้วยกันนะว่าไป โอ้ที่ไหนเนี่ยรถไฟไปโอ้โผล่รถไฟแล้ว ขณะที่ประตูกำลังเปิดช้าๆก็มีแสงที่คุ้นเคยสาดส่องมาที่ตาของชิซุโนะ สายตาของเขา จับจ้องไปที่มันทันทีและปรับสายตาจากความสว่างจ้านั้น ตอนนี้แสงเริ่มหายความแสบตาลงไปภาพของเขาก็เริ่มเห็นชัดเจนมากขึ้นต่อหน้าต่อตาเขา ฉากที่ด้านหลังประตูนั้นคือสถานีรถไฟที่น่าขนลุกแล้วก็ร้างแล้ว กลับมาจริงใช่ไหมมีป้ายชื่อสถานียามาดะซุยนะทามูสุแล้วก็เนี่ยคิซารากิที่หมายเนาะเวลาก็ไปเรื่อยๆน่าจะเที่ยงคืนได้ทายนะผมด้วยทุ่มสามเก้าสองทุ่มสามทุ่มพวกเนี้ยมันไม่รู้ต้องจำลำดับหรือว่าเลขอะไรหรือเปล่า ตรงนี้มีเช็คบางอย่างได้อ้อกุญแจในท่อระบายน้ำ เอกสารไม่เกี่ยวนะผมว่า อ่ะ ไปคงมีปัญหาต่อไปยาวๆ nose cap what the fuck เอาต้องหาในปลามาขูดนะผมว่าน่าใช่ ต้องขาดของพวกนี้แหละรัวๆกระเป๋าเดินทางของมาอูเลยนะ อืมหือ หลายผ่านน่าเกี่ยวข้องกับของสำคัญประจำตัวของมาอูนะ ตอนนี้ยังไม่รู้เนาะ คงได้เจอที่นี่แหละ <laughs> คงไม่ได้ให้เราจำแต่ของเก่าเนาะ วันนี้เป็นดวงตาแล้วก็ลูกศร ขึ้นขวาลงซ้ายเดี๋ยวค่อยตามหาดวงตาก่อนแล้วค่อยกลับมาจำ อันนี้นี่ตาปะข้างหลัง ไม่มีเศษหิน <laughs> มันโนรัวๆเลยง่ายๆนะแบบขาดอะไรก็โนสิ่งนั้นแล้วก็ต้องตามหาเพิ่มอะไรอย่างนี้นี่ทางเข้ารถไฟเนาะ ต้องหาวิธีไปต่อหาความจริง <laughs> นี่ไงตาโอ้ my god วงนี้ประจำนวนตาให้ทายนะที่หันเนี่ย ไม่มีเข็มนาฬิกา โอ้เนี่ยมีหันขึ้นหันซ้ายหันขวาหันลงใช่แหละชัวร์ก็คือขึ้นสี่ซ้ายหนึ่งขวาสามลงห้าใช่ไหมขึ้นสี่ซ้ายหนึ่งขวาสามลงห้าเมื่อกี้ไม่รู้นับนี้ไหมนะโอเค อาจจะต้องอันเนี้ยชิ้นส่วนตายทายนะขึ้นสี่ ขวา ลืมแล้ว เมื่อกี้ว่าเดี๋ยวฟังไอ้นั่นว่าเดี๋ยวพูด ขวาอะไรขวาสามปะ ตอนนี้ลงห้าแล้วก็ซ้ายน่าจะหนึ่งเนี่ยเป๊ะ กูรหัสนี้ปะ เหมือนรหัสนี้เคยใช้ปะ รางๆแต่ไม่ชัวร์ ได้เลยเนี่ยเข็มนาทีโอเคได้เข็มนาฬิกาเรียบร้อยแล้ว อือหือ ก็ต่อไว้แต่ไม่รู้เวลาดีนะ puzzle ต้องคงแก้เวลาแหละใช่ไหม เนี่ยเป็น <laughs> เวลาบางอย่างกันน่าตามเวลาในแผนที่ข้างหน้าแหละนะเดี๋ยวค่อยวิเคราะห์ ตรงนี้ข้างล่างนี่คืออะไรเนี่ย What the fuck ดูไม่ออกเลย อ๋อนี่คือไฟ อ๋อไอไฟนี่เรียกไฟเหรอที่ตะไบเล็บอะนะ ไม่ชัวร์ปล่อยผ่านไป กุญแจไม่มี key อาจจะเป็นคีย์การ์ดผมเนาะไม่รู้มันอาจจะแปลไปแหละ แปลจาก Google Translate โดยตรงเลย มั้ง <laughs> ไม่ก็คุมความหมายจริงแต่ว่ามันใช้หลักการที่แปลกๆเหมือนกันพอสมควร ต้องใช้ต้องตะไบไอ้ท่อข้างล่างนี่เนาะ ตรงนี้ตะไบ <laughs> ตรงที่มีเลยแล้วก็ มีของเหลวปริศนาบางอย่างนะใช้มือจับตอนนี้ไม่น่าเสี่ยงเท่าไหร่อ้าว <laughs> ต้องหาอะไรมาหุ้มเลยเหรอ เรื่องเวลาก็พรุ่งนี้เนาะ ทุ่มสามเก้าต้นไปอะทุ่มสามเก้า สองทุ่มยี่สิบห้าสามทุ่มสี่สิบสอง มันห่างกันกี่นาทีเลยปะผมไม่ไม่ไม่เกี่ยวเพราะว่าเวลามัน ดูแล้วไม่ใช่อ่ะ อ่ะทุ่มสามเก้าสองทุ่มยี่สิบห้าสามทุ่มสี่สิบสองเนาะ ลองทุกอันแล้วกันนะโอเคทีละอันแหละ ทุ่ม ก็คือเจ็ดเนาะสามเก้า มัน ไม่น่าเกิดอะไรขึ้นเนาะ แต่ว่าต้องเข้ารถไฟซ้ำคงไม่ใช่ อืมหรือต้องเปลี่ยนเข็มในการนี้ปะ ขยับไม่ได้ โอเคสองทุ่มยี่สิบห้าปะ อืม ไอเข็มสั้นมันอาจจะแบบ <laughs> ขยับได้ไงแต่ไม่น่าเกี่ยวสามทุ่ม สี่สองคือช่วงแถวนี้ปะใช่ไหมหลังเลขแปด มันจะกดเข็มสั้นก็ไม่ได้มันติด <laughs> นั่นแหละสุดคือยังไม่ชัวร์เวลา เหลือกระเป๋าเนาะ ถ้าตามของสำคัญอาจจะต้องดูข้อมูลนี้ปะเออเลขเนี้ยศูนย์เก้าสามสอง <laughs> อ่ะลองก็ได้เพราะว่ามันอาจจะหมายถึงของที่เรามีแล้วในตัวที่มีตั้งนานแล้วไง ใช่นี่ไงอ่าเลขสีแดงๆที่มีนานแล้ว <laughs> อย่างนี้เลย จิ๊กซอว์ส่วนตาเมื่อกี้เนาะไอ้ดีบีแหละจิ๊กซอว์ที่หายไปกับถุงมือในการเก็บกุญแจเรียบร้อยแล้วด้วยเช่นกันนะผมพร้อมพร้อมพร้อมอ่ะกุญแจหยิบได้ อ่ะแล้วก็ไปตรงรูปภาพอืมเอ้า อ้อมใส่เลยโอเคให้เรา puzzle <laughs> ให้เราเอาหมุนเฉยๆนะหมุนภาพ ฮะเดี๋ยวนะ เอ๊ะ มันหมุนใช่แต่มันอ๋อมันหันตามที่เราคลิกเหรอ อ๋อตำแหน่งคลิกมันอยู่มุมนึงจะไปมันจะเปลี่ยนแค่ตรงนั้น <laughs> เรียกไม่ถูกนะโอเค เอาว่า ต้องคลิกที่มุมเพื่อให้มันดูทรงที่เปลี่ยนไป บางทีมันก็ไม่เปลี่ยน <laughs> ไว้โอเคเนี่ยลงมาแล้วก็จะลง แต่มันเห็นนะอันนี้ ลงได้ปะ มันต้องกลับด้านอะ ผมไม่โชว์วิธีการกลับด้านอันเนี้ยกลับด้านแล้วโอเคเนี่ย ใช่ปะ อ๋อใช่ใช่เนี่ยถูกแล้วมันอันทางซ้ายซ้ายแปลกๆนิดนึงแต่ว่าได้อยู่ได้อยู่ อืมแต่คือตำแหน่งมันต้องกดแบบ <laughs> มั่วๆมันจะกลับมุมที่ใช่เองเนาะโอเค เข้าใจอยู่คิดว่า โอ้เป็นคนเดินเข้าป่าเหรอ ตกไปใน <laughs> มันแปลกๆดีรอยต่อดูประหลาดมากจริงแต่ก็ ใช่แหละคิดว่าใช่นี่ไง ฮึบอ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 ึบ <laughs> มันจะได้แล้วเนี่ยโอเค อ๋อเหมือนนะเหมือนตรงนี้มันจะ กับด้านบ้านปะใช่ไหมกับด้านบ้านอ่าเนี่ย ตรง ไหนนะ มันไม่เป๊ะเพราะว่ามันเหมือนกับ มันมีรอยที่มันทำให้เราต้องกลับอีกด้านหนึ่งทรงหนึ่งอะ เห็นนะ บันไดผิดด้านปะเนี่ย โอเคนะ ตรงไหนที่ไม่ใช่อีกปะ ตรงนี้ก็แปลกๆเนาะรอยต่อป่าเนี่ย อ๋อนี่นี่ด้วยนี่ด้วยโอเคโอเคตรงนี้ก็ผิด ซึ่งอันเนี้ยอ่าโอเค ก็ว่าอยู่รอยต่อมีนิดนึงที่มันแปลกๆแต่มันคล้ายๆกันแต่ก็มันมันจะไม่ใช่เนาะโอเคเขาทำรูปได้น่าสนใจนะ สกาเปอร์ไว้ไอเนี่ยขูดไอตัวเลขเนาะของคิสรากิแน่ๆเลยชัวร์ป้า ขูดไป นี่เวลาจริงเนาะที่ต้องไปห้าทุ่มสิบนาทีนะโอเค อืมก่อนเวลาเที่ยงคืนนิดหน่อยเพื่อเตรียมใจเจอ การเดินทางนิดนึงเพื่อถึงเวลาจะได้ว่า ตุ้มเดียวเจอผีก็ไปนะ อ่ะเลขสองนี้แล้วก็นี้สิบเอ็ด นี่ไงรถไฟมาแล้วโอ้เข็มนึงก็หายเลยนะโอเค รถไฟถึงสถานีแล้วเข็มกลับมาแล้วด้วยเช่นกัน ของตอนนี้เหลือแค่ไอ้นี่เนาะตัวคีย์ที่ว่าอ๋อ อ๋อกุญแจใช่กุญแจที่เมื่อกี้ไม่ได้ไข อืม โอ้มือมือใครเนี่ย มือ อ๋อเราส่งบัตร <laughs> อ๋อสแกนบัตรเหรอ อุ้ยเอาคืนมาด้วยโอเค ขอบคุณครับได้ตั๋ว สี่ห้าห้าเก้า สี่จุดหนึ่งห้า สอง <laughs> มีตัวเลขเยอะเลยนะโอเค ได้บัตรคืนเราด้วยเช่นกันโอเคแค่ยื่นตั๋ว ยื่นตั๋วกลับมาให้เรายื่นบัตรไปให้เขาเพื่อตอดบัตรใช้รถไฟอะไรอย่างงี้ เอาละ cutscene ด้วยเหมือนตอนฉากเริ่มเกม แต่ part แรกเลยนะผมว่าฉากนี้ โอ้บรรยากาศเดียวกันด้วยเอาแล้วไงเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเอ๊ะเริ่มระแวงแล้ว เออสาวนี่คือ ชิบหายเธอมาแล้วแต่เธอสีหน้าเปลี่ยนไป คุณยายก็อยู่ด้วย <laughs> อยู่กันเยอะเลย okawa kyoko ตัวปลอม สีหน้าท่าทางโอ้ my god มันซาซา